สวัสดีค่ะ น้องอายค่ะ รู้จักกับพี่ลินลาค่ะ พอดีว่าเห็นจมูกของพี่ลินลาสวย ก็เลยทักไปปรึกษา พี่ลินลาก็เลยแนะนำให้มาที่ sissy clinic ค่ะ ทรงจมูกทรงเดิมนะคะ ก็มันดูโด่งเกินไปแล้วทำให้ตาของเราอ่ะมันดุหนูก็เลยปรึกษากับทางคลินิก แล้วก็ตัดแต่งเนื้อคางด้วยค่ะ ก็งดแอลกอฮอล์2วัน งดของแสลง งดทุกอย่าง2วันค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเจ็บ ไม่เคยแก้จมูก คือแก้ครั้งแรก แล้วก็ใช้กระดูกหลังหู ก็กลัวแบบเฮ้ย จะเจ็บหรือเปล่า เห็นคนอื่นเขาบอกว่าถ้าแก้กระดูกหลังหู แล้วมันจะเจ็บมาก ก็เลยกลัว แอบกลัวนิดนึง ก็ใจเต้น แต่ว่าพอทำแล้วก็ไม่เจ็บค่ะ ชิลมาก ก็จะได้พัก จะได้งดของแสลงทุกอย่างทีเดียวเลย จะได้แบบไม่ต้องมาเสียเวลาพักฟื้นหลายครั้งหลายรอบค่ะ ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้หนูแบบได้ทรงจมูกที่สวยขึ้น คือไปทำงานหรือไปเจอเพื่อนไปทานข้าวกับเพื่อน เพื่อนก็ทักทุกคนเลยว่าไปทำจมูกที่ไหน ทำทรงอะไร แนะนำหน่อย หนูก็แนะนำมาที่ sissy clinic ทุกคนค่ะ ก็ภูมิใจนะคะ ก็มีแต่คนบอกว่าเนี่ยทรงเก่าอ่ะหน้าเราดุมาก หน้าแบบพร้อมบวกตลอดเวลา แต่พอทรงเนี้ยเอ้ยหน้าหวานขึ้นนะละมุนขึ้นแบบเนี้ยโอเคแล้ว อุ้ยหนูว่าได้หลายล้านเลยแหละ เดือนที่แล้วก็เกือบแสนแล้ว ทำงานแค่16วันเอง <laughs> ให้เกิน10ไปเลยค่ะตอนนี้ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ประมาณ5 4ถึง5แค่นั้นค่ะ เคยมีคนบอกว่าอายุ 28 หน้าหนูมันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ ตอนนี้ลูกค้าแล้วก็เพื่อนเพื่อนของเพื่อนอีกที เขาก็บอกว่าอายุยังไม่ถึง 20 ใช่ไหม โกงอายุมาก ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังติดตามอายอยู่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าจมูกทรงเดิมกับทรงใหม่ ก็คืออันปัจจุบันนี้อันไหนสวยกว่ากัน ถ้าบอกว่าจมูกของอายอ่ะสวย อยากได้ทรงแบบอายก็มาทำที่ sissy clinic ได้เลยค่ะ
sissy clinic.